เพื่อนพี่สาวเขาก็ยังไม่กลับเขาก็ชวนผมไปร้องคาราโอเกะครับ
เออ
อ่าสโตรก
อยากจับไม้นะสิอีเจ๊
เกือบจะได้มีอะไรกันครับถ้าพูดตรงๆเลย
สวยมา
แสดงว่า
กอีเจ๊สวยมากไหนลองเปิดดูซิลูกสาวๆก็ดูด้วยเร็ว
เออ เอ้ย
ดีเหอะ
เว้ยไม่มุมพี่จับไปมุมให้
คือผมสงสัยในตัวเองครับว่ามาทาง LGBTQ หรือเปล่าคุยกับผู้หญิงคนนึงคุยมาสักเดือนหนึ่งครับผมก็บอกเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังแล้วก็บอกของตรงบอกว่า ขอลองจูบปากหน่อยได้ไหมพอดีอยากรู้ว่าตัวเองเป็นหรือเปล่า <laughs> ผมแค่ติดใจในความรู้สึกนั้นเฉยๆ
อ่
ว่า
ใช่ค
า
เสี่ยวใช่ไหมล่ะ
รับใช่ครับ
เลิศมาก
ไว้กระตะ เสียว
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยกระเตาะ
โอ้เสียว
วันนี้เราอยู่กับเด็กช่างรักจริงนะครับผมนี่เป็นไงเท่มาก
สวัสดีครับผมชื่อปันนภัคดลเมืองแสนนะครับกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเทคโนโลยีปทุมธานีนะครับผม
เลิ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ศ
ถือว่าเป็นแบบเปิดโลกใหม่ของรายการพี่ด้วยนะ
ใช่
พี่สัมภาษณ์แต่เด็กแบบเกงขาสั้นอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ วันนี้อยากได้แบบทรงช่างแบบ
อ๋อ
ตรงช่างพี่แอนก็มีอดีตมาก่อนนะทำเด็กช่างมาก่อน
เด็กช่างมาเลย ใช่เปิดให้คนก็ดูก่อนเนี่ย
เออเปิดให้ดูก่อนจะได้แบบว่าจินตนาการออก
ยังครับผม
เปลี่ยน
โอ้โห
โหดไหมอย่างเงี้ย
เป็นเด็กช่าง
ถ้าปัจจุบันเจอทรงนี้ก็หนีนะ
ใช่
ใช่
หนีแน่นอนใช่ไหม
ผมวิ่งก่อนเลยนะพี่
วิ่งก่อนเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้จะเป็นน่าจะเป็นขาโจปัจจุบันนี้น่าจะเป็นแบบหัวหน้าแก๊งน้อยอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่พี่ใช่หัวเรือ
ไม่ก็ไปเรียนช่างไงเมื่อก่อนก็แบบเราไม่รู้ใจตัวเองเนาะเราว่าคงจะทำให้เราแบบว่าเลิกเป็นตุ๊ดแล้วแบบว่ามีเมียอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
สุดท้ายไม่ได้ไปมีเมียสุดท้ายต้องเป็นเมียเขาอะ
ถามเรื่องเรียนก่อนเรียนยากไหม
ครับ ครับผม ถ้าเปรียบเทียบกับสายสามัญนะครับที่ผมเรียนนะผมเรียนไฟฟ้ากำลังมันก็จะเปรียบเทียบเหมือนกับแบบว่าเหมือนเราเรียนวิทยาศาสตร์ไปในตัวฟิสิกส์ไปในตัวแล้วก็คณิตรวมอยู่ที่เดียวกันนะครับ
อืม
มันก็เหมือนกับเฉพาะเจาะจงไปด้านด้านนั้นๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนก็คล้ายๆเราเรียนมหาลัยในที่จะเฉพาะเจาะจงไปทางนั้นแต่อันนี้แค่เหมือนเปรียบเทียบก็คือม
อ่า
.4 ม .5 ม .6 ที่จะเป็นเฉพาะเจาะจงเลยครับ
อืม
แล้วเราก็ได้ลงมือทำเองแบบจริงๆด้วยใช่ไหมไม่ใช่แบบนั่งอยู่ในห้องอย่างเดียวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ เออไม่ใช่ครับได้เป็นมันก็จะมีเรียนแบบว่าแยกเป็นแบบพวกซ่อมแอร์อะไรอย่างงี้ก็มีนะครับแบบ
อ๋อคือเจาะ
อืม
จะสอนไปในตัวด้วยใช่ครับ
เจาะเจาะเลยแล้วก็คือทำเป็นเลยจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันก็ดีนะพี่แอนคือจบมาเขาก็ทำเป็นเลยอ่ะ
ใช่ก็ทำงานได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มีวิชาที่ชอบไหม
เมื่อก่อนตอนเด็กๆครับมีเคยชอบวิทยาศาสตร์เพราะว่าผมชอบในการที่หาคำตอบได้ของมัน
อืม
แต่พอโตมาคือปุ๊บรู้จักฟิสิกส์รู้จักชีวะอะไรมาไงก็เริ่มไม่ชอบแล้วครับพี่
เรื่องหาคำตอบยากละ
ใช่ครับเริ่มหาคำตอบไม่ค่อยได้แล้ว
เออแล้ววิชาที่แบบไม่ชอบเลยทุกวันนี้ที่เรียนอยู่เนี่ยที่เราเรียนอยู่เนี่ย
ไม่ชอบ ผมไม่ชอบคณิต
เนื้อคณิต
ใช่ครับ
เพราะว่าเขามาเรียนในระดับช่างเขาก็ไม่ชอบคณิตใช่ไหม
ใช่แต่คือมันก็มีคำนวณ
อ่า
มันต้องคำนวณสิไฟฟ้านี่ยิ่งไฟก็ยิ่งต้องมีความเป๊ะเป๊ะเป๊ะสูงเลยนะถูกไหม
แหละครับ ใช่ใช่ฮะ
อืม
ใช่ครับมัน
เรื่องเสียเอาไว้ก่อนอยากรู้แบบว่า
เออเออเลิกเลิก
สายช่างเนี่ยมันมีแบบว่าตีรันฟันแทงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ ใช่ใช่เขาจะเป็นทรงทางการแล้วแบบว่ามันจะมีสถาบันที่ไม่ถูกกันใช่ไหมแบบว่ามันก็คือแบบในช่วงเวลาของพวกเขาอะที่
อ่าใช่ครับผม
ใช่ใช่คึกคะนองคึกคะนอง
เขาจะต้องแบบว่า คึกคะนองมันก็คือเวลาในช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาผ่านไปเขาก็ไม่เป็นแบบนั้นแล้ว
พี่แอนเคยมีเรื่องชกต่อยตอนที่เรียนไหม
ไม่กูไม่เคยมีใครต้องชกต่อยก่อนมีแต่เขาอะมีแต่ผู้ชายทุบกูกูไม่เคยไปชกต่อยกับผู้ชาย
แล้วทุบคืนไหมตอนแม่ทุบอะ
ไม่เราเป็นกระเทยไงมึงเราจะไปตีเขาได้ยังไงก็คือเราแกล้งไปแกล้งมาผู้ชายแบบซ่าจะตบปัวเข้าไปเลยค่ะอีดอก
แต่อันนี้ล่ะ
ก็คือวันแรกที่ผม
เป็นนิทานนะเธอเป็นนิทาน
ครับ วันแรกครับที่ผมไปวิทยาลัยเลยตอนนั้นยังอยู่ปวชหนึ่งอยู่ครับก็ขับรถไปโรงเรียนปกติครับเจอวิทยาลัยหนึ่งครับผมถ่ายรูปอยู่ทางผ่านที่ผมต้องขับรถไป
อ่า
ทีนี้เหมือนเขาเห็นผมครับเขาก็ขับรถไล่ตามมาตามผมมาตลอดเลยครับยันผมถึงวิไลเลยครับ
อ้าว เป็นการทักทายเซฮายแบบ my friend แบบเด็กลูกผู้ชายก็ทักทายกันเธอ
เออแล้วถึงวันนั้นว่ามีการกระทบกระทั่งไหมวันนั้น
เหมือนจะมีแต่ก็ไม่มีครับ
อ๋อ
อืม
งงไหมครับ
เราไม่เจ็บตัวไม่อะไรใช่ไหมวันนั้น
ใช่ครับไม่เจ็บตัวไม่อะไรครับ
ดีแล้วดีแล้วเพ่ราะเราใส่เสื้อนี้หรือเปล่า
ใช่ใช
ใช่ครับวันแรกผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องไงครับว่าแบบว่าห้ามใส่เสื้อช็อปไปถ้าจะใส่ก็ต้องไปใส่ในวิไลครับ
ที่แบบว่า อืม อ๋อเรา
อ่า
ใส่เสื้อ
ก็พับเก็บไป
อ่าอ่าใช่
ใช่ครับพับเก็บใต้เบาะไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนใช่ไหม
ใช่
ครับ
คือแต่ละสถาบันไม่ว่าจะเป็นของน้องหรือว่าของแถวไหนก็ตามอ่ะเสื้อมันก็แบบมีความเท่
ความเท่
อ่า
เด็กผู้ชายก็อยากเอยอยากจะใส่อยากจะใส่อะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
สิ เออ
ใช่ครับ
เราก็ไม่รู้นะว่ามันเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นทำให้แบบแต่ละสถาบันแบบไม่ถูกกันอะไร
มีเออไม่
อ่าใช่
อย่างเงี้ย
ถูกการอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออใช่
ไม่ได้สนับสนุนให้เกิดการปะทะอะไรกันนะ
ใช่ใช่
ปะทะที่ดีคือปะทะแล้วต้องเสียว
ครับผมสนับสนุนให้ความรุนแรงใช้ได้แค่บนเตียงครับ
อ้า
น้องปัน
ครับ
แต่พี่ยังชอบระเบียงอ่ะยังไงดีวะ
ก็อยู่ที่ว่าคุยกันตกลงกันยังไงมากกว่า
เออ
เออ
แล้วก็ยังอยากแบบเห็นนี้นะพี่แอนเห็นแบบว่าเสื้อช็อปเนี่ยเขาเป็นความแบบจิ้นกันแบบเฮ้ยมึงเทคนิคโรงเรียนนี้กับเทคนิคที่นั่นเขาจิ้นกันมึงอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบมีไหมแบบว่าแบบจิ้นเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย
จิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนะครับในวิไลผมก็มีอยู่คู่หนึ่งอะไรเงี้ยครับเหมือนคือด้วยความที่มันไม่เหมือนสายสามัญเนาะก็จะมีการบูลลี่การดูถูกอะไร
อืม เออ
เออเออเออ
กันแต่ว่าสองคนนั้นไม่สนใจครับก็คือเขาภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็นนะครับที่ผม
เนาะ
เลิศ
อ่า
มองนะครับ
เราเธอสองคนนั้นที่ดูอยู่ถ้าเธออยากออกรายการเราเธอพิมพ์มาหาเรานะ
เวลคัม
welcome นะมาทั้งสองคนเลยจะสัมภาษณ์เองแล้วเราอะหน้าตาเรามันดีเนาะมันทรงชาติมันเท่มันหล่ออะมันมีแบบพวกเจ๊เจ๊มาเตาะหนูบ้างปะ
ใช่
ก็มีนะครับเช่นวันสงกรานต์อย่างเงี้ยครับวันแรกผมจะไปเล่นแถวที่ที่หนึ่งแล้วกันครับไม่เอ่ยชื่อ
เออเอออย่าไปพูดชื่อที่สถานที่
ครับ ที่สองเอ่ยชื่อได้เนาะข้าวสารครับน่าจะเอ่ยได้อ่า
อ่าภาษาก็ตัวแม่อยู่แล้ว
ครับผมข้าวสารและที่สามจะไปเล่นวันเดียวกับวันแรกครับ ก็คือเหมือนทั้ง3วันเลยครับมาแนวเดียวกันหมดเลยครับก็เขาก็จะมาเป็นกลุ่มๆเนาะทีนี้ผมก็เดินผ่านเล่นน้ำปกติเลยครับก็เหมือนเขาก็มาลุมล้อมๆผมเนาะเหมือนชวนคุยก่อนสารทุกข์สุขดิบครับผมก็งงว่าคือผมอะจะเดินไปเล่นแต่เขาชวนคุยเรื่องอื่นทำไม
เออเออเออ
ทีนี้ก็พักหนึ่งก็มือเริ่มสไลด์เป็นปลาหมึกเลยครับ
อ่า
ก็
จกเหรอจกเหรอ
ครับผมก็ไหลไปเรื่อยๆเลยทีนี้ที่ผมก็ตกใจไงผมก็
โอเค เออ
ตกใจตกใจหรือเคลิ้ม
รีบ ตกใจครับ
เออ
ตกใจใช่ไหม
แต่วันที่สองเคิร์มนะพี่
เออ
อ่า
วันแรกเป็น welcome ไงใช่ไหม
ไป welcome วันที่สองเคลิฟไปแล้วแล้วได้เซิร์ฟได้เคลิฟจนเสร็จไหม
เออไม่ครับไม่ครับแต่ว่ามัน
โอเค มีสะดุดมีสะดุด
ใช่ครับสาธารณะไอพี่ทำอะไรมากไม่ค่อยได้
โอเค
พี่แอนเขาชอบสาธารณะนะ
จริงยอมรับไม่ปฏิเสธ
สระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยพี่กลาง
โอ้
ให้คุณ
สระว่ายน้
โน
เซฟเลยถ้าสระว่ายน้ำอ่ะ
สระว่ายน้ำมันอันไปร
ำคิรับพี่
มถนน
โอ้
ฟุตบาท
ย
สะพานลอยอะไรอย่างเงี้ย
เยี่ยมมากเซฟอ่ะส่งเจนี่คือหนูจะเป็น test เขาเลยใช่ไหมถ้าเขาทักมา
ส่วนใหญ่ผมจะโดนแบบนี้เยอะมากครับโดนพี่สาวจะเตาะมีเรื่องพวกนี้เยอะมากกับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ แต่ยืนยันคำเดิมว่ากับ LGBT ไม่ได้แอนตี้อะไร
ไม่ได้ anti เลยครับคือสนับสนุนด้วยซ้ำครับแต่แค่ไม่ได้มาชอบทางแนวนี้ครับผม
อืม อ่าคือเขาไม่
ง่ายๆว่าอาหารเราก็เห็นหลายอย่างแล้วแต่เราแค่ไม่ได้ชอบกินอันนี้
อ่า
ใช่ครับผม
แล้วมีแบบเรื่องที่แบบเสียวๆแบบยิ่งกว่าการแบบล้วงจับอะไรอย่างงี้ไหม
ก็มีอยู่บ้างครับผม
สามารถเล่าได้ไหม
อ่ะเล่าได้ครับเล่า
เราได้เราได้
โอเคเราได้อ่ะเชิญ
ได้ครับแต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้เรียนช่างนะก็ยังเรียนสายสามัญอยู่ปกติครับ
อ่า อ่า
อ่า
ผมไปกินข้าวย่านดังแถวรังสิตครับผม
อ่า
ทีนี้ก็เพื่อนผมอ่ะเขาจะมีพี่สาวแล้วพี่สาวเขามารับแล้วก็พี่สาวเขาพาเพื่อนมาด้วยแล้วเพื่อนพี่สาวเขาก็เป็น LGBTQ
อ่า
อ่า
ผมก็ไม่รู้ยังไงเหมือนเขาถูกใจผมอะไรไม่รู้ครับเขาว่าเดินมาถามผมก็คุยปกติครับทำความรู้จักกันตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรพักหนึ่งก็เหมือนชวนกันไปกินข้าวกันหมดอีกรอบหนึงครับพี่สาวเขาเลี้ยงแต่พักหนึ่งก็มารู้ที่หลังว่าเพื่อนพี่สาวเขาเป็นคนเลี้ยงทุกคนกลับบ้านหมดแล้วเหลือผมผมเป็นคนกลับบ้านเองครับนั่งรถตู้นั่งวินอะไรกลับบ้านในนะตอนนั้นครับเพื่อนพี่สาวเขาก็ยังไม่กลับเขาก็ชวนผมไปร้องคาราโอเกะครับ
อ่า
เออ
อ่าสตรอง
อยากจับไม้นะสิเจ๊
พี่นึกออกไหมว่าในห้องคาราโอเกะมันจะมืดๆไฟมันจะสลัวสลัว
เออมันเบอร์สลัว
เจ๊ก็เลิศเจ๊ก็วางงานอ่ะ
ครับผมก็ซื้อประมาณ1 ชั่วโมงครับก็เข้าไปร้องประมาณชั่วโมงหนึ่งตอนแรกๆก็ร้องเพลงกันปกติเลยครับพอสักเหลือประมาณสักครึ่งชั่วโมงเหมือนเริ่มมาแบบว่าเริ่มคอเคลียร์เริ่มมาแบบว่า
สวยสวยเจ๊สวยแล้ว
เริ่มมา
เออ
เราไม่รู้เลยเหรอว่าเขาก็หิวเธออะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความเป็นเด็กครับดูไม่ออก
อายุเท่า
เขา
พี่
ไหร่อ่ะ
ยังเด็กอยู่
ตอนนั้น 14อยู่เลยพี่
อ๋อ
โห
<laughs> เกือบจะได้มีอะไรกันครับถ้าพูดตรงๆเลย
สวยมา
แสดงว่า
กอีเจ๊สวยมาก
นี่ก็เคิร์ฟไปเขาด้วย
เออแล้วเราไปถึงจุดไหน
ครับผมก็ สักระยะหนึ่งอะครับจน
จกไปไหมจกเลยเหรอ
ครับผมก็จนหมดเวลา30นาทีนั้นพนักงานมาเคาะเขารู้ว่าแบบเหมือนทำอะไรกันก็เลยให้ไล่ออกไปประมาณนี้
แสดงว่าทำไปแล้วเหรอ
ก็ครับ
ฮะ นี่แหละของจริง
นี่เรื่องของเจ๊นี่คือรายการต้องการแบบนี้
ตีรันฟันแทงก็เคยแล้ว
ได้ ตีรันฟันแทงกูเคยแล้วก็แทงปากเจ๊ไปแล้วด้วยค่ะ
หลังจบเป็นมาทำไง
คือผมสงสัยในตัวเองครับว่ามาทาง LGBTQ หรือเปล่า
อ่า
อ๋อ
ทีนี้ก็คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งคุยมาสักเดือนหนึ่งครับผมก็บอกเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังแล้วก็บอกของตรงบอกว่า ขอลองจูบปากหน่อยได้ไหมพอดีอยากรู้ว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าเขาก็ยอมครับก็สรุปคือเพิ่งมารู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นนะตอนนั้นครับใช่ครับก็คือเหมือนผมแค่ติดใจในความรู้สึกนั้นเฉยๆ
อ่า
ว่าเสี่ยวใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
อยากรู้อยากลอง
อ่า
เลิศมาก คือลอง test ด้วยนะว่าแบบชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยกูยอมแล้วว่ะ
อ่าใช่ครับ
อันเนี้ยสามารถร้องเพลงนี้เลยตีอะไรไปก็เคยแล้วที่เหนือกว่ามึงกูก็ทำมาแล้ว
ของจริงปักให้เป็นเทป2เลยของเธอรถ
ก็คือมีแฟนเป็นผู้หญิงเรื่อยมาเลย
อ่าใช่ครับมามีมาตลอดเลยครับผม
แล้วเขา
แล้วยังกับ
คนนั้นล่ะหายไป
ณตอนนั้นก็ไม่ได้แลก contact ไม่ได้แลก IG ไม่ได้แลกเฟซกันอยู่แล้วก็คือหายไปเลยครับก็คือต่างคนต่างหายไปเลย
หายไปเลย
เจ๊คุ้มค่ากับข้าวแล้วนะเลี้ยงข้าวเขาน่ะ
คุ้มค่า เด็กช่างคนแรกของรายการวัยกระเตาะนะครับผม
ฉันดีใจมากที่ TikTok ทำให้ฉันกับเธอได้เจอกัน
ครับผม
เฮ้ยแต่ว่าต้องโชว์หน่อยต้องโชว์หน่อยเพราะว่ารายการเราต้องโชว์เริ่ม
ต้องถามโชว์อะไรครับพี่
เชื่อแล้ว
ในเปิดดูซิลูกสาวๆก็ดูด้วยเร็ว
เอ้ย
ดีเหอะ
เว้ยไม่มุมพี่จับไปมุมให้
โอ้ยแมงมุมแต่จับแมงมุมให้เปิดใหม่ให้กล้องเห็นชัดๆเริ่มดีเหอะเธอนี่กูว่าแล้วทำไมดอกเจ๊งัดใหม่แล้วคาราโอเกะก็ทรงดีอยู่จ้า
ไม่เจช่วยจับไปมุมหรือเปล่า
แต่ตอนนั้นมีแมงมุม
ตอนนั้นยังไม่ได้จับ
ตอนนั้นแมงมุม
หรือยัง
ตอนนั้นใช่ตอน
เหรอ
อ๋อสไปเดอร์แมน
นั้นไม่มี
ตอนนั้นแมงมุมเป็นตัวเล็กอยู่หรือเปล่า
อ่า
อ๋อ
แต่แมงมุมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวยายแมงมุมก็จะอยู่ต่ำลงมาอีกนะพี่
เอ้ย พี่แอนช่วยโดนกวัดใจมุมหน่อยดิ
จะแมงมุมจะแมงมุมโอ้สนุกกว่าวันนี้เรื่องจริงหมดอีดอก
ดี ไม่มีปรุงแต่งแน่นอนอันนี้ของแท้หมด
ไม่ปรุงแต่งนี่ของจริงค่ะของจริงแน่ของแท้ค่ะเทคโนปทุมค่ะที่ผ่านมาเคยมีผลงานอะไรบ้าง
เคยมีถ่ายเอ็กซ์ตร้าเรื่องคู่กันของไบค์กับวินนะครับของ GMM
เลิศ แล้วถ่ายยังไงระยะเวลาการถ่ายทำขนาดไหนเล่า
ที่ผมไปนะจะมี3วันครับแล้วคือผมอยู่ที่กองถ่ายทั้ง 3วันเลยคือไม่ได้นอนเลยนะพี่แต่ใช่ครับถ่ายยาวแล้วพอเหมือนมีช่วงเบรกแป๊บนึงอะไรผมก็นอนเอาอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่ะ ถ่ายยาวเหรอ ฝากผู้จัดนะใครที่สร้างหนังเกี่ยวกับเด็กช่างหรือว่าเป็น feel แบบว่าผลงานคล้ายๆกับพี่พุทธิพงษ์นาคทองอ่ะฝากน้องไปได้นะติดต่อน้องได้ที่ IG ของน้องได้เลยฝากน้องด้วยคือน้องปันเจ๊ก็ติดต่อน้องได้แต่ห้ามหลอกน้องคุยกับน้องตรงๆ
ใช่ เป็นไงน้องปันวันนี้สัมภาษณ์เมามัน
โอ้โหสนุกมากครับผมบอกเลยไม่ผิดหวังที่มารายการนี้ครับ
จริงเหรอไม่ผิดหวังเหมือนกัน
พี่ก็ไม่ผิดหวังที่เธอมาให้พวกพี่
อ่ะแล้วเราแบบว่าเล่นแบบโซเชียลอย่างเงี้ยไหม
มีครับผมมี IG กับเฟซครับผม
ฝากเลยจ้า
เนี่ยผมแปะไว้ตรงนี้นะครับผม ตามมาติดตามด้วยนะครับ
DM ได้ไหม
ได้ครับ make friend ได้เลย
เรา make อื่นได้ปะ make fun ได้ปะ
ก็อยู่ที่ว่าดิวหรือคุยกันยังไงครับ
เวลาไม่น่ามี make free มีแต่ make fun เหรอ
ได้ดูเรื่องแล้วจะ make fun อย่างเดียวอ่ะ
อ่ะเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วแล้วเป็นธรรมเนียมเดี๋ยวพี่กับพี่นาจะพูดว่าไว้กระเตาะน้องปันก็อุ้ยเสียวในแบบของน้อง
ใช่
อ่าได้ครับ
อ่ะพี่นับเลยจ้า
จ้ะ3 2 1ไว้กันตา
ไว้กระเตาะ
อุ้ยเสียว
เอ
แล้วก็สุดท้ายนี้ครับผมอย่าลืมติดตามน้องปันนะ
ใช่
แล้วก็เซฟ
เปียนา
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกิ
กิ้งกิ้งกิ้ง้ให้กับรายการวัยกระเตาะด้วยนะครับผมแต่วันนี้เราทั้ง3คนก็ลากันไปก่อนแล้วเนาะ
ง จ้า
ขอบคุณมากคร
สวัสัดีจ้า
บ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรายการวัยกระเตาะอุ้ยเสียวด้วยนะครับ
วัยกระเตาะเสียว